สวัสดีท่านผู้ชมทางช่อง YouTube นะครับ ช่อง NakornStlyElec Channel นะครับ วันนี้จะมารีวิวการซ่อม ACONATIC นะครับ ACONATIC รุ่นนะครับ 40HS524AN นะครับ อาการนะครับ มีเสียงไม่มีภาพนะครับ จอมืดนะครับ แต่หลอดแบล็คไลท์ติดนะครับ เดี๋ยวเรามาดูครับ นี่ครับ แกะฝามาก็จะเจอรูปทรงแบบนี้ครับ เป็นสมาร์ททีวีนะครับ นี่เสาครับ เสาไวไฟ นะครับ ก็ดูครับ บอร์ดประมาณนี้ แล้วสังเกตดูรูนะครับนี่ครับ ติดนะครับ โอเคครับ แต่จอไม่ขึ้นนะครับ เดี๋ยวผมขอถอดลำโพงก่อนครับ นี่ครับ เดี๋ยวมาดูหน้าจอนะครับ จอก็จะออกแนวโทนดำแบบนี้ครับ นี่ครับ นิ้วแตะกระเพื่อมนะครับ แสง เห็นไหมครับ โอเค แต่ไม่มีตรงสื่อขึ้นนะครับ ไม่มีภาพขึ้น โอเคครับผม เดี๋ยวมาดูกันนะครับ ก็มาวัดไฟกันเลยครับ ตรงนี้จะเป็นฟิวส์นะครับ ตรงกระจกเนี่ย ต้องแกะตรงนี้ออกนะครับ แต่ ถ้าผมไม่แกะผมก็จะมาวัดหาไฟไปเลยครับ เนี่ยไฟมาแล้วครับ 12 โวลต์ วัดตรงนี้เลยก็ได้ครับ เพราะมันก็จะวิ่งผ่านตรงนี้มานี่แหละ ก็สรุปว่าไฟมาฟิวส์ไม่ขาดนะครับ ตอนนี้ ก็มาดูไฟชุดย่อยนะครับ VGH เห็นไหมครับ VGH ไม่ออกนะครับ แต่ไฟมาครับ อย่าลืม V in นะครับ 12 V in 12 ก็คือไฟเข้า 12 โวลต์เลี้ยง บอร์ดแผงทีบาร์นี่ครับ V อันนี้ V 3น่าจะเป็น 3.3 3.3 ออกนะครับ 3.3 ออกนิดหนึ่งต้องปรับเป็น 10 นะครับ 3.3 ออก VGH ไม่ออกนะครับ VGH VGL ถ้ามันก็น่าจะไม่ออกเหมือนกัน อยู่ไหน VGL VGH VS นี่ อันนี้ไม่ใช่ อันนี้ก็ VGH ก็ไม่เป็นไรครับ คือเน้นว่ามันไม่ออกแล้วกันครับ เดี๋ยวอันดับแรกนะครับ ไม่ต้องลอยสายแพรอะไรทั้งนั้นครับตัวนี้ เดี๋ยวผมจะถอดปลั๊กออกครับ ถอดปลั๊กทีวีออกนะครับ แล้วไล่วัด C ตัวใหญ่ครับ เน้นตัวใหญ่นะครับ เนี่ย กี่ตัวเนี่ย ว่ามีช็อตไหมครับ แล้วก็มาลองดูกันอีกทีครับ โอเคครับ หยุดคลิปก่อนนะครับ วัดนะครับ ผมจะเน้นวัด C ตั้ง R คูณ 1เนี่ยครับ สมมุติวัดเงี้ยกลับขั้วครับสลับมิเตอร์ครับ เน้นจุดที่มันขึ้นสุดนะครับบางตัวจะขึ้นไม่สุดเราจะสงสัยผู้ต้องสงสัยก็จะคือตัวขึ้นสุดอย่างตัวนี้ผมว่าตัวนี้ขึ้นจะขึ้นสุดนะครับ เกือบทั้งสองข้างขึ้นเยอะกว่าตัวอื่นนะครับพูดง่ายๆนะครับ เดี๋ยวผมจะลองลอยตัวนี้ดูเดี๋ยววัดดูให้ดูตัวอย่างครับ อาจจะจับไม่ถนัดนะครับ อันนี้ตัวแรกครับ ตัวแรกขึ้นประมาณนี้เห็นไหมครับถ้าสลับมิเตอร์ก็จะไล่เลี่ยกันนะครับ บางครั้งบางตัวที่มันไม่ช็อตมันก็จะไม่ขึ้นมันขึ้นข้างเดียวครับ นี่ครับนี่ครับก็จะขึ้นประมาณนี้ครับขึ้นเกือบเท่ากันนะครับ นี่ครับ แล้วก็มาตัวที่สองนะครับเดี๋ยวเปิดแฟลชครับ โอ้ยสาย นี่ครับตัวนี้ครับจะขึ้นเยอะครับ นี่ครับ ถ้าสลับก็จะขึ้นประมาณนี้เหมือนกันครับ ถือว่าเยอะนะครับเดี๋ยวผมจะลองถอดตัวนี้ดูเลยครับ ตอนนี้ตัวที่มันขึ้นนะครับผมถอดออกครับ ก็ยังช็อตอยู่นะครับตัวนี้ก็สรุปว่าไม่เสียมันจะมีตัวที่วัดได้นะครับก็มีตัวนี้ครับหนึ่งตัว 432 ตรงนี้ แล้วก็ ตัวนี้นะครับ33แล้วทั้งนี้ทั้งชุดนะครับผมว่าไปมาก็น่าจะเสียในชุดตรงนี้นะครับแต่ไม่รู้ว่าตัวไหนเพราะตรงนี้น่าจะเป็นไฟครับไฟที่มาวิ่งมาตามแพเนี่ยครับที่ว่ามาหาตัวเนี้ย ต้องลองวัดดูครับ โอเคเดี๋ยวผมจะลองจัดการตรงนี้เลยครับ เห็นไหมครับผมลอยออกจนหมดนะครับก็เหมือนเดิมครับเดี๋ยวต้องไล่หาจุดเสียนะครับ ว่าสีไฟตัวนี้มันมีเยอะนะครับในแผงนี้ ก็สรุปว่า ถ้าชุดนี้ไม่เสียก็ต้องไล่ดูชุดอื่นครับที่ชี้บอกก่อนหน้านี้ครับ โอเคครับเดี๋ยวลองลอยดูครับ ไม่แน่ก็อาจจะมาฝั่งนี้ก็ได้ครับ โอเคครับรวมถึงเมื่อกี้ผมก็ลืมลอยสายแพรออกนะครับแล้วก็วัดดูต้องขออภัย แต่ก็ไม่เป็นไรครับก็มันสามารถไล่ไปเรื่อยๆได้อยู่แล้ว งั้นเดี๋ยวผมถอดสายแพรออกเลยเผื่อมันมาช็อตจุดนี้ครับเดี๋ยวจะหลงเสียเวลาเยอะโอเคครับ ก็ลอยแล้วครับก็ปรากฏว่าฝั่งนี้ไม่เสียนะครับก็ยังเสียชุดเดิมครับเดี๋ยว ตอนนี้ก็ ที่บอกที่ยังวัด ยังไม่ได้วัดนะครับเดี๋ยวยังมีอยู่ครับอีก2ตัวครับโอเคเดี๋ยวลอยดูครับ ตัวนี้ถ้า ใส่ได้ก็ใส่ไปเลยครับแต่ผมจำของผมได้ครับโอเคครับ ก็เจอตัวช็อตแล้วครับ คือตำแหน่ง C33 นะครับ 433 คือตัวนี้ครับ เสียนะครับ เดี๋ยวผมจะใส่ตัวนี้เข้าไปครับ ครับ ใส่หมดแล้วครับ เหลือตัวเดียวที่ว่าที่ช็อตแล้วไม่ได้ใส่ไปนะครับ จริงๆไม่ต้องใส่ก็ได้ครับ ถอดออกได้เลยครับ ตัวนี้ครับ ตัวนี้ มันจะเหลื่อมๆตาเพราะเปิดไฟครับ ตัวนี้มันไม่ได้ มันติดกันครับ แต่ว่ามันเป็นจุดเดียวกันครับ ผมเลยไม่เอาออก ช่างมัน ใส่เข้าไป ตรงนี้มันเป็นจุดเดียวกันนะยาวมาถึงเนี้ย โอเค แต่ตัวนี้เสียนะครับ ตัวนี้เสียนะครับ เนี่ย ตัวนี้ เสีย เดี๋ยวเรามาวัดกันครับ นี่ครับ ขึ้นนะครับ เห็นไหมครับ โอเคครับผม เดี๋ยวมาลองดูครับว่าจะมีภาพหรือเปล่า ลืมใส่สายแพรครับ เดี๋ยวใส่สายแพรครับ ตัวนี้ถ้าท่านผู้ชมทางบ้านทำเองครับ ไล่วัดหาตัวเสีย แล้วเจอตัวช็อตไม่ต้องใส่ก็ได้ครับ ไม่ต้องวิ่งหานะครับ ถอดออกไปเลยครับ แต่ของผมก็มีบอร์ดเก่าอะไรพวกนี้อยู่ สามารถถอดใส่ได้ครับ ไม่มีปัญหา แต่บอกท่านผู้ชมที่อยู่ทางบ้านนะครับ โอเคครับผม เดี๋ยวมาลองดูครับว่าจะมีภาพหรือเปล่า เสียบปลั๊ก ก็ตอนถอดลำโพงออกครับที่มันเกะกะนะครับ ก็อย่าลืมดึงจุกยางปิดด้วยครับ เดี๋ยว ขั้วลำโพงครับ จะโดนเหล็ก เดี๋ยวจะช็อตนะครับ เดี๋ยวจะเพิ่มอาการนะครับ ก็ดึงให้สุดแล้วครับ ระวังกันหน่อยครับ แม่ก็ถอดจ้ำลำโพงตรงนี้ออกด้วยครับ เพื่อความไม่ประมาทนะครับ โอเคครับ เนี่ยเสียบปลั๊กครับ ไฟ เดี๋ยวผมจะกดเปิดนะครับ เนี่ยขึ้นแล้วครับ ACONATIC ครับ เรียบร้อยครับ อันนี้ไม่ได้ใส่เสานะครับ ถ้าโลโก้ขึ้นก็โอเคแล้วครับใน smart โอเคครับ เดี๋ยวผมประกอบเลยดีกว่าครับ คงไม่มีอะไรละ เดี๋ยวประกอบสักครู่แล้วมาลองภาพเลยครับ นี่ครับ ตัวนี้รีโมทไม่ได้ให้มา ของผมก็ไม่รู้เก็บไว้ไหนก็คงจะให้เห็นภาพแค่นี้นะครับ ถ้าหยุดตำแหน่งอันนี้ก็โอเคแล้วครับ นี่ครับ ก็โอเคครับถ้าคลิปนี้มีประโยชน์นะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามผมทางช่อง NakornStlyElec Channel ด้วยครับสำหรับวันนี้ก็ สวัสดีครับผม ตัวนี้ทำได้ก็ทำครับทำไม่ได้ก็ยกหาช่างนะครับ อันนี้ก็ผมก็แนะแนวคร่าวๆนะครับ โอเคครับ สวัสดีครับ